กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก
ไอ้ออสเนี่ย เฮ้ยออสนี่ว่า นั่งก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยนะโอ้ยออสมีหญิงไม่ทักเลยนะ ไม่ทักพวกเราเลยนะจำได้ไหมเนี่ยนี่จำได้เปล่า
ไม่ได้ฮะ
เด็กเหรอเด็กเหรอ
ครับ
เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ครับ
และข้างๆเนี่ยใคร
ไม่รู้ครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรน้องเขาชื่ออะไรจิจี้
จิจี้ ก็จันจิไงเรียกจันจี้จันจี้
สวยเฮ้ยออสเขาอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
12ครับ
เฮ้ยโอ้โห
เยี่ยหน้าแก่อย่างกับป้า12
เขาโตเร็ว
เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
เออน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเลิกแล้วพาไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนวะ
โลตัส
โลตัส
เที่ยวโลตัสด้วยอุ้ยพาเด็กเที่ยวโลตัส
ซื้อของใช่
น่าไปซื้อไส้กรอกนมมาแหละ ไปโลตัสเสร็จไปไหน เข้าไหน
นอนผมพาไปนอน
นอนตื่นมาแล้วทำอะไร
เกงในไง
ถอดกางเกงใน นอนก่อนแล้วค่อยถอดกางเกงใน
ถอดเกงในเสร็จแล้วทำอะไร
งอไง
พูด เฮ้ยน้องก็เต้นเก่งใช่ไหม
เก่ง
เฮ้ยบอกให้เขาเต้นให้ดูหน่อยดิ
เอาเต้นดิ
บอกเขาดิ
บอกดิ
บอกเขาดิ
บอกดิ
ก็ดูใช้ออสบอกเขา
บอกดิเอา
น้องโชว์เต้นหน่อยดิ
เต้นหน่อยได้ป่ะ
โชว์สเต็ปหน่อย ได้โอเคเลย เยียบ
ออสเต้นมองหน้าเขาดิ
โอเค
จ้าแฟนพี่ออสเหรอ
แฟนพี่ออสเหรอ
โอ้โหไอ้อาร์อา
ลงโอ้ยออสแม่งเก่งกว่าได้เด็กต่างประเทศ
อะไรนะ
โอ้ไอ้ไอ้ไอ้
เป็นแฟนใครคะ
เป็นแอนออสแอนออส
เจอกันนานหรือยัง
เออเออเออ
เขาเป็นอะไรกับพญาแหว่ง
เป็น
หลานพญาแหว่ง หลานสาวพญาแหว่ง
อ๋อ
อะไรนะ
อินอา
ชัดเจนเลย
อีนี่ลิ้นไก่สั้น
โอ๊ตโอ๊ต
พูดเก่งซะด้วย
ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ
ออสเขาเล่นไก่สั้นเหรอออส
อย่ามั้ง
เขินเหรอเขินเหรอ
เขิน
เอาแฟนไปนั่งตรงฝั่งนู้นฮะเขาจะได้
君の虜になってしまえ
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี